แล้วยังมีรายได้ของผู้นำ Director Club ที่ท่านจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มเติม ได้รับมอบเข็มเกียรติคุณ และการสัมมนาท่องเที่ยว โดยสมาชิกที่เป็นตำแหน่ง อี เอส ขึ้นไป เมื่อมีรายได้รวมจากโปรแกรม A และ B จำนวน ห้าหมื่น บาทขึ้นไป ท่านจะสามารถขึ้นทำเนียบ Director เมื่อมีรายได้รวมจากโปรแกรม A และ B จำนวน หนึ่งแสน บาทขึ้นไป ท่านจะสามารถขึ้นทำเนียบ Bronze Director เมื่อมีรายได้รวมจากโปรแกรม A และ B จำนวน สองแสน บาทขึ้นไป ท่านจะสามารถขึ้นทำเนียบ Silver Director เมื่อมีรายได้รวมจากโปรแกรม A และ B จำนวน สามแสน บาทขึ้นไป ท่านจะสามารถขึ้นทำเนียบ Gold Director เมื่อมีรายได้รวมจากโปรแกรม A และ B จำนวน สี่แสน บาทขึ้นไป ท่านจะสามารถขึ้นทำเนียบ Platinum Director เมื่อมีรายได้รวมจากโปรแกรม A และ B จำนวน สี่แสน บาทขึ้นไป ท่านจะสามารถขึ้นทำเนียบ Platinum Director เมื่อมีรายได้รวมจากโปรแกรม A และ B จำนวน ห้าแสน บาทขึ้นไป ท่านจะสามารถขึ้นทำเนียบ Diamond Director เมื่อมีรายได้รวมจากโปรแกรม A และ B จำนวน หนึ่งล้านบาทขึ้นไป ท่านจะสามารถขึ้นทำเนียบ Crown Director โดยได้รับโบนัสพิเศษ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายในโปรแกรม A และ B ที่เป็นคะแนน บี วี ทั้งหมด โดยจ่ายตามผลงานของ Director แต่ละคน และอัตราส่วนของแต่ละทำเนียบ Director แตกต่างกัน เช่น จากภาพที่แสดง หากท่านขึ้นทำเนียบเป็น Silver Director ท่านยังได้รับโบนัสพิเศษในอัตราส่วนของ Bronze Director และ Director ตามผลงานของท่าน โดยไม่ได้เป็นการปรับลดอัตราเปอร์เซ็นต์ลงแต่อย่างใด การจ่ายคอมมิชชั่น โปรแกรม A จะคำนวณทุกวันตั้งแต่วันเสาร์ถึงวันศุกร์ สมาชิกจะได้รับรายได้ในวันศุกร์ถัดไป โปรแกรม B จะคำนวณทุกเดือน ปิดยอดทุกสิ้นเดือน สมาชิกจะได้รับรายได้ในวันที่ สิบ ของเดือนถัดไป